ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณป้าด่วนนะคะ จะมาซื้อผ้าห่มกับเจ๊วานะถาม
กันอยู่บ่
มาขายขายกี้ยังบ่ได้ใส่อยู่
อืมเอาของใครกันเออเออเอา
มามามา
เออ
พาเดี๋ยวว่าจะได้พา
ผ้าก็ก็สิเอาอยู่
บ่
เอาจักสิบผืนนี่นะ
<laughs> มาไปเบิ้งไปเบิ้งเจ้าน่ะ
เออ
อืมค่อยบ่เห็นเจ้าโดนแล้วเนาะยาย
เออทุกคนซื้อผู้เห็นเดียว
เนาะเจ้าไปเอ็ดหยังทูคู่มือนี่เอาเว้าให้ฟังซะก่อน
อืม โอ้ยก็กระตำหูกเลยเนาะตำหูกยืนย่องนั่นแหละ
เจ้าน่ะ เฮ
บางเธอก็
เออ
ไปส่งกับเขาก็หักบางเธอก็ได้เต็มสองพันสี่
อันฮูกอันนั้นน่ะ
เออ
โอ้
พันเก้าไปจากสันแล้ว
เออเออเออฮูกนึงได้เท่าใดวะ
หูกหนึ่งที่สองพันสี่
ฮูกนึงน่ะ
หูกหนึ่งมันมีอยู่สี่สิบแปดเมตร
อืม
สี่สิบเจ็ดเมตรอย่างนี้นะ
เออเออเออ สีหยังเจ้าตำเดี๋ยวนี้
สี่กลม
อืมมันไผเนี่ยเคยตำอยู่หันเอ้ยตื้อบ่
ตื้อ
ตอง หยอง
หยอง
ยอง
ยอง
เฮหลายคนอยู่เนาะอันเนาะ
หยอย
<laughs> หย่อยก็เอาบ่หย่อยก็ตำบ่
สุกันเออแต่อีหยอยได้เมบักโลน่ะ
โอ้ เออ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 
อีหยอยบักหยุยอีหยองสุกันเอิญน่ะ
เป็นกลุ่มนั้นเนาะ
อืม
เว้าก็ว่าเว้าเฮาบ่เจอเดี๋ยวโดนเนาะยายเนาะ
เอออีตื้อก็
เป็นจั่งใดตู่
อีตื้อก็เอิญอีเนื้อ
เออ อยู่หันน่ะ
เออ
อืม เจ้าก็เข้ามาเรียนมานั้นน่ะเขาอยู่หันแล้วเนาะ
เออ ว่าจะเอาเมื่อก็ย่องว่าเอาไว้นี่ละ
บ่มีหมู่ก็เด้ว่า เจ้ามื้อไสวะนั่น
ไว้ไว้หื่น
บ่ตำน่ะเจ้าเข้ามาตำคุมื้อบ่อยู่นี่
เออเขามาตามคู่มือแต่ว่ากี้ก็ซื้อน้ำตูนี่ก็ซื้อมือไว้หื่น
เฮ้บ่ได้เกี่ยวกับไผบ่
ก็ที่ตามสินมี
ต่างหากบ่
ต่างหาก
บ่ได้เกี่ยวกับไผ
บ่
<laughs> บ่มีหมู่สิตำเป็นอยู่บ่วะบ่มีเพิ่นกันสิว่าเอาไว้นี่บ่ดีกว่าบ่วะมีเพิ่นดีกันว่าได้ยายเอ้ย
จังหวะ จังหวะ อืม เออเออ
อืม ฟังสิถามเจ้า
สี่ใบไปกัน
เฮ้
ซื้อน้ำบักแสน
เออ
ก็ไปเอาเงินน้ำบักตอง
เออ
ตองลูกอีตาลเกี่ยวแหวงน่ะ
เฮ้อันหางลอตเตอรี่บ่นี่
ถือหางมันลอตเตอรี่
โห โมเมนธรรมดาเจ้าสองตัวหรือสามตัวอันนี้คือเก่งแท้
สองสอง
โอ้ เดี๋ยวนี้นั่น
ปีนี้นั่นปีว่าเออว่าสิเอา
ปีนี้
หักคอบักแสนอยู่เด่น
ลอตเตอรี่เนาะ
<laughs> หักขาบักแสนอยู่เลยนี่
โอ้ โอ้ยอยากหักเด้อบ่
อืม
แม่นอีหลีแล้วยาย
จะเอาซองใบมันนำบักแสนงวดนี่
เออเออ
หาเงินก่อน
ยายว่าคู่มื้อนี้น่ะลอตเตอรี่คือดีแท้เนาะเขาเข้ามาขายฮอดบ้าน
เออ เออ
สมัยแต่กี้ซุเฮาบ่คันบ่เข้าไปสมเด็จน่ะบ่ได้เด้ยาย
เส้นก็ได้ได้หลี
เฮ้บ่ว่าแล้วเฮ้ย
เส้นสิ้นเดินเดินต่อเดินหลี
เออนั่นก็ได้
ไอ้
เออ
มีมองเส้นอยู่แล้วเขาให้บางนี่รอเธอเด้อบางมาขายลอตเตอรี่เทศบาล
คุณยายนะคะแกเป็นคนไม่มีแฟนนะคะชอบแต่คนหล่อๆนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ
มาขายฮอดพี่บ่ยาย
ง่ายฮอดเหิน
เฮ
ไปช่วงฮอนมองตั้มหู
้เขาเลาะไปขาย
เออ
อัน
ถึกน้ำมันสองเธอ
กันก็จะได้ไปหาเลาะขายซะแล้วต่อไป
อืม
ลอตเตอรี่นะ
เออไปหาลอกขายสั่น
เออไปหาเลาะแล้วส่งเขาอีตอแน่เขาอีหลีแน่ซุ่มเสียนว่ะ
อืม เออสุ่มเสียน
กูมื้อนี้เขาบ่ได้ซื้อเด้ออันหวยใต้ดินเขาย้านตำรวจ
ไม้กันแล้วเธอละสี่ใบ
เขาซื้อแต่ลอตเตอรี่ได้คู่มือมันได้ตรวจหลายรางวัลนะแม่ยาย
ม้วนละสี่ใบห้าใบกัน
กันว่าบ้านนอกยังคือทันสมัยกระโดกกระดี
ก็ก็เมดย้อนนั่นแหละเมดย้อนลอตเตอรี่เห็นแหละ
<laughs>
<laughs> ว่านี้ก็สี่ใบบ่
อีเฮ เจ้าน่ะ
อืม
เอา
โอ้ยสาธุทอนให้ถึกรางวัลที่หนึ่งในทอนกันว่า
เออเออ
พวกว่าทุกข์ว่ายาก
อืมอืม
ขันถึกรางวัลที่หนึ่งในชีวิตทุกข์วิญญากอยู่หรอกกันว่า
โอ้ย จะเขาจะเรียกว่าพี่ไหวไหม
อืมมีฮอตแฟนเก่าพุ่นแล้วลี่โอ้ยผู้สาวเก่ากูถือเลขเพิ่นเลยได้หลีเอ้ยคันสิมานะ
โพก็แฮงบ่มีอยู่อย่าได้จ้างหาโพ
อืม อืมโอ้ยบ่ได้หายากโพว่าดีบ่ถึกรางวัลที่หนึ่ง
ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะไอ้ไอ้ปู่กับเว้าคือเจ้าลี่ว่ะ
อืม บักสารคามก็สิมาได้บัดนี้
เมื่อวานนี่ว่าลี่โตมาหยังเอ๊ะก็มาสัมภาษณ์โตเอ๊ะตัวถูกเรียกหวยก็ถูกแล้วสามงวดหลุดว่าย่านนี่ล่ะว่าถูกลอตเตอรี่สามตัวเฮ้ย
เออ ถ้าเบิ่งงวดนี่เฮ้ย
ตัวหลังแล้วก็สองตัว
บางอย่างนี้ถึกถึกหวยใต้ดินนั่น
อืม
สามร้อยห้าสิบนั่นอีขวัญ
อืม
อีขวัญ
ขวัญ
กับลูกอีน้ำเด้บอก
เอาหลานอยู่เหินบอก
เออหลานอยู่เหินเลนเด้บอกลูกอีน้ำเด้บอก
บอกบอกตัวไหนอันนี้ เออ
ไม่มันออกบางอย่างนี่
เออ
ออกงวดก้อนนั่นมันเรียกหยังมันออก
อัน
ฮะ
เจ็ดห้าเลขล่าง
เออนั่นล่ะ
กันมักหมองนี่ล่ะ
อืมฮะ
แน่นแน่นแปดซีซีกันเอามาแม่ไอ้ปือวะ
จังไรอัน
อีแนนเอาหมดเถยสี่ใบ
อันนั้นได้นี่ จังไรบักแสนเอาไปได้นี่
เอาไปแล้วเอาไปอีแนนเอาหมดแปดซีซีนั่นเจ้าผัด
นะ
ตัวใดของเจ้างวดนี่เอาเอา
เก้าสองสองของกัน
เก้าสองสองบ่
อืมเอาแล้ว
เฮ้เอาแล้ว
เออ
ได้เท่าใบเดียวนี่บ่เฮ้อหลายใบอยู่
ได้ ได้เท่าใบเดียวว่าที่สร้างที่สร้างบักแสนได้เลยนี่แปดสามสาม
เฮ้อสิสร้างอีกอยู่ โอ้ เฮ้ลอตเตอรี่น่ะ
อืม
อืมโหเจ้าสิซื้อหลายใบอยู่ตัวนี่
โอ้ยซื้อแล้วเนาะ
เฮ้
เอาจักสามใบว่าพ่อสามสี่
อ้าวแถวนั้นเป็นหยังคือซื้อเลขหาบแท้
โอ้ย
นางแน่นนั้นหกสี่สี่
ลี่มันบุทันได้ออกได้ลี่
แปดสี่สี่เอาเว้าอธิบายหนูให้ค่อยฟังอ่ะ
เก้าสองนี่ลี่ เก้าสองสองบุทันได้ออกได้ลี่
โอ
ตัวเคยได้ยินอยู่บอกมันออก
้ บ่
นี่
ท่านได้ออกอันเลขหาบนะมื้อนี้นะ <coughs> ย่านตับอยู่ในห้วยงวดนี่เพราะว่ามีคนซื้อตองหลายแหม
อืม โย โอ้ยสาธุแน่
อีหลีได้ไอ้ไอ้เปิดก็ซื้ออีน้องแนนน่ะก็ซื้อ
อืม อืม
สาวสาเฮ้ยผู้นึงซีซีสาวสา
เออ อืม
เธอออกทั้งสองตัวแล้วตายเลยเนาะ <laughs> จะเพิ่นซื้อซีซี
แปดสองสองบุทันได้
ลอตเตอรี่อันแสนเอาไปว่างมองเดียวลุงลุง
เก้าสองสอง
ลุงหมูน่ะเอาหยังวะลุงหมูน่ะเก้าเก้าเฮ้ยลุงหมูเฮ้ย
เอาตองเลขตองบอกเก้าเก้า
เออเลขตองเก้าเก้าเลยแปดเก้าเก้าอันนั้นน่ะ
จักฝันยังเนาะ
ลอตเตอรี่นั่นดึงเอาดึงเอาจนว่าไอ้แสนว่าไอ้แสนคือขายดีแท้กันจะมาขายเด้อมองในบ้านนี่กันว่า
อืม
สาวสาแห้งเอาหลายใบสาวสาหกสี่สี่
เฮาได้ห้องใส่แซนนั่นน่ะ
เออแม่นเออ
คือไปก็ลอกก็ดีแท้แซนจังโง่มากันว่าจะตัวว่าเอาจะตัวละเฉยเฮ้ย
อืม เออ <laughs> เสยไปเสยมันอยู่อะติ
เฮ้ยอย่าว่าสกันเฉยไหมเฮ้ยว่ะตัวก็จอดแล้วไม่เห็นสกัน
อืมเออ อืมอืมอืม
สุกันเอาแน่นอน
เออสาวสาน่ะดึงเอาดึงเอา
ก็ว่าให้เส้นกันบ่เส้นดอกแซนเอ้ยว่ะ
อืมอืม
นี่ย่านแต่กันเส้นอะไร
อืม
กันที่เส้นรถหวยใต้ดินพวกเรากันเส้นกัน
<laughs> จะว่าบ่ยาย
<laughs> อืม
อืมฟันนั้นซื้อตัวใดบอกให้ฟังแน่ในเลขตัวเอกนะบ่ได้เอาของไผ
ยังบ่จักได้ยังบ่จักได้
เอามาแต่นำอาจารย์ได้เดี๋ยวนี้
ไม่ได้ฝันนะคะคุณยาย
ลูกอีน้ำว่ะ
อันนี้น่ะคือหลานบอกกับที่ซื้อเนาะ
บอกหลานเป็นคนบอกนะคะ
เออหลาน
ใส่เอามาโซ่กันเนาะตัวใด
โอ้ย
ในกระเป๋าน่ะของแท้เด้อคุณยายท่านผู้ชมคะคุณยายนะคะแกก็เคยถูกมานะคะสองสามงวดแล้วแต่ถูกน้อยค่ะไม่ถูกเยอะงานนี้จะเข้าจังๆนะลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อเด้อลอตเตอรี่เพิ่นละมักแต่ลอตเตอรี่ถูกต้องตามกฎหมายได้ตรวจหลายรางวัลพร้อมตัวหน้าตัวหลังก็ได้หมด
อืม เอ๊ะบุรี
เอ้ยเลขท้ายลอตเตอรี่เนาะเจ้าก็หาเว้าแหละ
ใช่ละ
มันได้ตรวจหลายรางวัลพอได้
นี่เด้
พอนะใส่ใหญ่เฮ้พอเด้อพี่น้องพี่น้อง
เก้าเจ็ดห้า
คุณยายชอบ เก้าเจ็ดห้า นะคะ ท่านผู้ชมชอบมากค่ะ
ท่านได้ค่อยออกเลยค่ะนี่นะ
อืม กันซะว่าคักอยู่ได้กัน
เก้าเจ็ดห้าคือค่ะ
เก้าเจ็ดห้าเก้าสองสอง
เก้าเจ็ดห้าแล้วมันคักอยู่เลย
อืม
อันคือซื้อ
ถึกถึกถึกทางหน้าก็ได้บุรี
แม่นข้างหน้าก็ได้
โอ้
อืมเลขท้าย
เนยเป็นหยังจับบ่ได้ลูก
สามตัว แล้วก็ทั้งหลังก็ได้
ให้ยายได้นี่แม่ยาย
ให้ยายถูก
อืม
เดี๋ยวนี้หังเส้นเน้นอีกมันบ่เดี๋ยวนี้
เอาอีก
เฮ
เดี๋ยว้เดี๋ยวแปดสามสาม
บาทนี่นะ
อืม
หมดบ่ผ่านพอ
พอ
เออโอ้โอเคอยุเจ้าก็ได้
อืม
งวดนี้ค่ะแม่ให้ซื้อนำให้ซื้อแปดสามสามบ่เด้อ
แปดสามสาม
แล้วก็อีหยังก็ว่ายายนี่เก้าสองสอง
เก้าสองสอง
เก้าสองสองมากแห้ง
มาแห้งเอาเลยกัน
พะนะ เฮ้บ่ใหญ่
อืม
อืมวางหันน่ะถึกเจ็ดห้าห้าเจ็ดหนูยานี่
ถือเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เอามาแต่ใส่ละห้าเจ็ดน่ะ
ลานบอก
หลานบอกอีกคือเก้าบ่
อืม
งวดนี้ก็หลานบอกบ่เด้อีมันบอกบ่เฮ้ย
บักฝรั่งนะก็ว่า
เออ
ห้าเจ็ด
เฮ้
ลูกอีน้ำไปก็ว่าแม่อุ้ย
อืม
ซื้อเลขแน่
อืม
สี่ห้าเจ็ด
ค่ะ พี่น้องคะฟังดีๆนะคะ
สี่ห้าเจ็ดแม่อุ้ยสี่ห้าเจ็ด
หลานบอกนะคะไม่ได้ฝัน
เออ
แม่นวอีละ
ค่ะคุณยายว่านะคะ
เออ
แม่นตัวเนาะ
ยายก็เล่าหลานบอกเอ่องวด
เออ เฮ
อีลา
้
ที่แล้วนะคะท่านผู้ชม
เลขซองหยัง บ่เว้า
บ่เฮ้ย
อืมสิมาอยู่ได้มันนี้ก็ได้
เออ บ่
เออ
อืมอันน้อยๆไปอยู่ไสแล้วเป็นบ้าวล่ะ
นอนถ้าได้ตื่นนี่
นี่
แน่น้อยนั่นบอก
เออ
โอ้ยว่าแต่ได้รถไปแปดแสน
ตัวพูน
ตูพูนะ
อีไม่หยังอะครับรถเป็นแล้วบ่หลาน
โอ้ยเก่งแท้ค่ำมืดตื่นตากับมาพาไปผุดส่งทอมบันนกโดนพุ่น
เอ๊
แม่ผู้ยังให้ไป
เนาะ
ทอมนั่นก็บ่แม่นเป็นผู้ใส่เป็นไม่หญิง
แน่
ห้าเป็นจังใดมาได้หั่นนี่
บ่
อืม
โอ
ห้าเป็นจั่งใดมาก็เลี้ยงหลานแล้ววะ
้พอแต่อุกอังน้ำลูกน้ำหลานอืมก็บ่ตีเจ้าหรอวะ
ให้ให้แล้วไปอันนั้นก็ลีเอ้ย
เอออืมที่ละอันที่ละอันใหญ่เงินมันหายาก
อืมที่หลานหลานเดี๋ยว
คันถึกลอตเตอรี่เนี่ยกันโอ้ย
โอ้ยกันเมาหมดเลย
ได้ยินบ่
ฮะ
อันนี้อันนี้ผู้บีบแข้งเนอะอันนี้ผู้บีบขา
โอ้ยตู่พากันไปเลย
ไอ้เปือไอ้เปือมานี่
เย็นบอก
อันคนอยู่ตารางเถียงกันต้นสิหลายเนาะกันถึกลอตเตอรี่ให้กันหลายเลย
ตู่พากันไปเลยได้ตู่ <laughs> พากันไปเอาเงินเลย
เสียดายได้ซื้อน้อยเนาะยายเจ็ดหาเนาะแม่นซันแล้วโอ้ยงาน
อืม เออ
ค่ะ คุณยายใต้ดินซื้อน้อยนะคะ
นี้
แต่ลอตเตอรี่ซื้อเยอะนะคะท่านผู้ชม
ง่ายความเจ้าเด้ อีติกเด้ออีติกจะสิโหวะเอาบัดนี้ยายอันตัวซื้อมือแล้วก็ตัวกระบอกกันแน่ฝากแฟนคลับกันแน่ว่าให้ซื้อนำตัวใดแน่เธอมันถือกว่าถ้าตัวถือกเจ็ดห้าห้าเจ็ดมาก่อนแล้วน่ะ
อ้าย
เอาอย่างเกาะเก้าอย่างเกาะ
ซื้อรถว่าแปด หกเก้าสองสองน่ะ
โอ้หกเก้า
กันเอาเก้าสองสองงวดนี่กันม
อื มบอก
มั่นใจเออ
มันเนาะ
มั่นใจแน่นอนเลย
มั่นใจเนาะสะพอจะเก่าหัว
เฮ
ใครอยากซื้อก็ซื้อวะ
อ่าเออบ่อยากซื้อแล้วก็ย่าเนาะถือบ่ถือก็บ่ให้ว่าเดียวได้มันเพราะว่าบ่มีไผเห็นน่ะเนาะยาย
ไม่อยากซื้อแล้วก็ เออ เออตามใจชอบ
แม่นตัวเดียวอันนี้บ่น
ตัวเดียวนี่ละ
เอาว่าซื้อๆนะไอ้แสนลอตเตอรี่อีกตัวใดก็
เดี๋ยวก็สิเมื่อเรือบ้านเด้อ
เออไปไป
กลับบ้านก่อน
ค่ะคุณยายก็ซื้อมือแล้วเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นก็เป็นคนมีโชคมีลาภเด้อถ้าผู้ใดอยากได้ก็ซื้อเอาน้ำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นเคยถึกเจ็ดห้าห้าเจ็ดว่ายานี้บ่ได้ฝันได้หักหลานบอกแล้วก็ตัวเองก็มักพร้อมแล้วว่าจังซื้อได้เนาะยาย
เออมักของได้
คันบ่มักมันก็ซื้อบ่ได้แหล้วเนาะค่ะค่ะจะได้ก็อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายนำเด้อ
ปลานวล
ป้าด้วนนะคะอยู่บ้านโคกกวางนี่แหละ
ก็คือคุณป้าด่วนนะคะ
ปลานวลเพิ่นไปหยังเนาะบัดนี้
อยู่บ้านโคกกว้างนะคะ
อีติ๊กมันสิ มันเห็นแล้วล่ะป่านนี้
อ่าเซียนเหมือนกันนะคะ
เออ
อีติ๊กเห็นแล้วป่านนี้
ลอตเตอรี่ค่ะชอบจังค่ะคุณป้า
บอก
เออ
ด่วนนี่นะคะ ก็เป็นลูกค้าของเจ๊วาที่มาซื้อผ้าห่มกับเจ๊วานี่แหละค่ะ
ค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะคุณยายก็กลับแล้วนะคะฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ